ถ้าคุณเลือกได้ระหว่างการมีชีวิตในฐานะมนุษย์ที่ต้องแบกรับความเจ็บปวด ความกังวล ความหิวโหย และความทรงจำอันเลวร้ายที่ไม่รู้จบ กับอีกทางเลือกหนึ่ง คือการละทิ้งตัวตนที่แสนหนักอึ้งนั้นไป เพื่อกลายเป็นสิ่งอื่นที่เปี่ยมสุข ไม่ต้องคิด ไม่ต้องรู้สึกผิด และไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป คุณจะเลือกอะไร คำถามนี้คือใจกลางของฝันร้ายจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม มีชื่อว่า Matango เห็ดมรณะ และคนอาจจะมองว่ามันเป็นแค่หนังสัตว์ประหลาดจากยุคโชวะ แต่ลึกลงไปใต้ชั้นของเชื้อราและสายหมอก นี่คือภาพยนตร์สยองขวัญเชิงปรัชญาที่กำกับโดยอิชิโร่ ฮอนดะ ชายผู้ให้กำเนิดโกจิระภาคแรก ในขณะที่โกจิระคือภัยคุกคามจากภายนอกที่สะท้อนความกลัวของยุคปรมาณู Matango คือการเดินทางสู่ความน่ากลัวที่อยู่ข้างในจิตใจของเราเอง ความน่ากลัวที่มาในรูปแบบของการล่อลวงอันหอมหวาน ในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจกันว่า Matango ใช้เรื่องราวของผู้รอดชีวิตบนเกาะเพื่อตอบคำถามที่คงตามหลอกหลอนมาจนถึงทุกวันนี้ว่า การดิ้นรนเพื่อรักษาสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์เอาไว้นั้น มันคุ้มค่ากับความทุกข์ทรมานจริงหรือ โดยในเรื่องนะครับ ก่อนที่เกาะมรณะจะเผยตัวตน ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นบนสวรรค์ลอยน้ำลำนี้ เรือยอชท์ที่หรูหราคือภาพจำลองขนาดจิ๋วของสังคมมนุษย์ที่เราคุ้นเคย บนเรือลำนี้มีทุกชนชั้นที่เราพบเจอได้ในโลกความจริง มีนักธุรกิจผู้มั่งคั่งที่เชื่อว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างแม้กระทั่งใจคน มีนักวิชาการผู้ยึดมั่นในเหตุผลที่เชื่อว่าความรู้และตรรกะคือกรอบป้องกันที่ดีที่สุด มีศิลปินผู้ขี้ขลาดที่เอาตัวรอดด้วยการก่อคนอื่นไปวันๆ มีผู้หญิงที่เป็นเหมือนเครื่องประดับของผู้มีอำนาจ และมีชนชั้นแรงงานที่มีหน้าที่เพียงรับใช้และทำตามคำสั่ง ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ของสังคม มีลำดับชั้น มีหน้าที่ มีความเคารพจอมปลอมที่ฉาบหน้าไว้ แต่ภายใต้ความสงบสุขนั้น ความอิจฉา ความโลภ และความเห็นแก่ตัว กำลังรอวันที่จะปะทุออกมา เรือลำนี้ไม่ได้บรรทุกคน แต่มันกำลังบรรทุกบาปของอารยธรรมเอาไว้ และแล้วธรรมชาติก็ตัดสินใจที่จะรีเซ็ตทุกอย่าง พายุที่พัดถล่มไม่ใช่แค่ภัยพิบัติทางธรรมชาติ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการล่มสลาย เมื่อเรือแตก โครงสร้างทางสังคมที่พวกเขาสร้างขึ้นมานั้น ก็แตกสลายไปพร้อมกันด้วย บนเกาะร้างแห่งนี้ เงินทอง ตำแหน่ง หน้าที่การงาน ทุกอย่างที่เคยนิยามความเป็นตัวพวกเขากลายเป็นสิ่งไร้ค่า สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือความเป็นมนุษย์ที่เปลือยเปล่าและเปราะบางที่สุด และนี่คือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทรมานที่แท้จริง เมื่ออารยธรรมล่มสลาย สิ่งที่เข้ามาแทนที่นั้นไม่ใช่สังคมใหม่ที่เท่าเทียม แต่คือสนามทดลองของความอดทน ที่ซึ่งความเป็นมนุษย์ถูกทดสอบจนถึงขีดสุด บททดสอบแรกและโหดร้ายที่สุดนั้นคือความหิวโหย ความหิวใน Matango ไม่ใช่แค่ความรู้สึกทางกาย แต่มันคือกรดที่กัดกร่อนทุกสิ่ง มันละลายศีลธรรม มิตรภาพ และความเห็นอกเห็นใจ จนเหลือเพียงสัญชาตญาณดิบของการเอาตัวรอด จากเพื่อนร่วมชะตากรรม พวกเขากลายเป็นคู่แข่ง และในไม่ช้าก็กลายเป็นศัตรู นี่คือความทุกข์ทรมานที่เกิดจากสติปัญญาของมนุษย์โดยแท้ ความสามารถในการวางแผน การโกหก และความหวาดระแวง สัตว์อื่นหิวก็แค่ล่า แต่มนุษย์หิว เพราะเขาทำลายล้างกันเองจากข้างใน สังคมขนาดเล็กของผู้รอดชีวิตเริ่มเน่าเฟะไม่ต่างจากซากเรือที่พวกเขาอาศัยอยู่ และท่ามกลางความสิ้นหวังนั้น พวกเขาก็ได้พบกับคำเตือนที่เป็นรูปธรรม ซากเรืออีกลำหนึ่งที่ถูกกลืนกินโดยเชื้อราและกาลเวลา มันคือภาพสะท้อนอนาคตของพวกเขา คืออนุสรณ์ของกลุ่มคนที่เคยมาถึงที่นี่ก่อนหน้า บันทึกที่ถูกทิ้งไว้คือเสียงสุดท้ายของเหตุผลและมโนธรรมจากอดีต มันคือคำเตือนที่ชัดเจนที่สุด อย่ากินเห็ดนั่น แต่สำหรับผู้ที่กำลังทุกข์ทรมานจนเกินจะทนไหว คำเตือนนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคำเชิญชวน เพราะในป่าที่มืดมิดและชื้นแฉะนั้น ไม่ได้มีแค่เห็ดพิษ แต่มันมีคำตอบสำหรับความทุกข์ทรมานทั้งหมดรออยู่ คำตอบที่ว่ามันคือ Matango และแล้วท่ามกลางความทุกข์ทรมานที่ไม่มีที่สิ้นสุด เกาะก็ได้ยื่นทางออกให้กับพวกเขา ไม่ใช่ทางรอด แต่เป็นทางออก จากการต้องเป็นมนุษย์ เห็ด Matango ไม่ใช่แค่เห็ดพิษ แต่มันคืออุดมการณ์ที่เป็นรูปธรรม มันคือคำสัญญาของการหลุดพ้น ในฐานะสารเสพติด มันมอบความสุขให้ในทันที ลบเลือนความหิว ความเจ็บปวด และความทรงจำอันเลวร้ายให้หายไป ในฐานะการยอมจำนน มันคือการละทิ้งการต่อสู้ดิ้นรนที่แสนเหนื่อยล้า และในฐานะการหลอมรวม มันคือการสลายอัตตาหรือตัวตนที่เห็นแก่ตัว เพื่อเข้าร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับส่วนรวมที่ไม่ต้องคิด ไม่ต้องรับผิดชอบ และไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป คนที่ยอมแพ้คนแรกไม่ได้ทำไปเพราะความหิวเพียงอย่างเดียว แต่ก็ทำไปเพราะความเหนื่อย เหนื่อยที่จะต้องคิด เหนื่อยที่จะต้องสู้ เหนื่อยที่จะต้องเป็นมนุษย์ที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยบาดแผล และนี่คือภาพของปีศาจที่หนังเรื่องนี้นำเสนอ มันไม่ได้มาในรูปแบบของอสุรกายที่ดุร้าย แต่มาในคราบของผู้เปี่ยมสุข พวกมันไม่ได้ล่า ไม่ทำร้าย แต่แค่ยืนอยู่ตรงนั้น หัวเราะเบาๆ เสียเอเลนบาตันด้วยนะ เราก็จะบอกว่า เอ้ย ทางนี้สบายกว่าเยอะ มาอยู่ด้วยกันสิ ความน่ากลัวแท้จริงของ Matango นั้น จึงไม่ใช่การถูกฆ่า แต่คือการถูกล่อลวงให้เลือกที่จะตายจากความเป็นมนุษย์ด้วยตัวเอง และเลือกที่จะแลกอิสรภาพแห่งความคิดและความเจ็บปวด กับความสุขสบายของการเป็นทาสที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย และในท้ายสุดก็มีผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว คือเคนจิ ชายผู้ยึดมั่นในความเป็นมนุษย์จนถึงวินาทีสุดท้าย เขาคือผู้ชนะในการต่อสู้กับเกาะมรณะ แต่ชัยชนะของเขากลับแลกมาด้วยราคาที่แสนแพง เขารอดชีวิตกลับมาพร้อมกับความทรงจำอันเลวร้ายที่ไม่อาจลบเลือน ความโดดเดี่ยวที่กัดกินจิตใจ และเรื่องราวที่ไม่มีใครเชื่อ การรอดชีวิตของเขานั้น จึงอาจเป็นคำสาปที่หนักหนา ยิ่งกว่าการยอมจำนนซะอีก เขาคือตัวแทนของมนุษย์ผู้ทุกข์ทรมานอย่างสมบูรณ์แบบ เขาเลือกที่จะแบกรับความเจ็บปวดทั้งหมดเอาไว้เพียงลำพัง แทนที่จะหลอมรวมไปกับความสุขที่ไร้ตัวตน แต่บทสรุปของ Matango นั้นไม่ได้จบลงที่โรงพยาบาล อิชิโร่ฮอนดะทิ้งทวนคำถามสุดท้ายที่แหลมคมที่สุดเอาไว้ในฉากจบ เมื่อเคนจิมองเห็นใบหน้าของผู้คนในสังคมเมืองซิวิไล หน้าของเขาเริ่มมีลักษณะคล้ายกับเห็ด สุดท้ายแล้ว การที่เราเอาตัวรอดของเขาก็สูญเปล่า เขาไม่ได้กินแม้แต่เห็ด แต่เพียงแค่เขาแค่สัมผัสตัวตนของ Matango นั้น สุดท้ายสิ่งที่เขาเสียใจมากที่สุดคือ ไม่ยอมเป็นเห็ดไปพร้อมกับแฟนของเขา หนังกำลังตั้งคำถามกับเราว่าหรือการกลายร่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่บนเกาะร้างอันห่างไกล แต่มันกำลังเกิดขึ้นรอบตัวเราที่นี่และตอนนี้ ผู้คนที่ยอมละทิ้งความคิดของตัวเอง เพื่อไหลไปตามกระแสสังคม ผู้คนที่เสพติดความสุขแบบง่ายๆ จากสิ่งมอมเมา เพื่อหลีกหนีจากความจริงที่เจ็บปวด หรือการยอมเป็นส่วนหนึ่งของมวลชนที่ไร้หน้าตาไร้ตัวตน ทั้งหมดนี้มันต่างอะไรจากการกลายเป็น Matango สุดท้ายแล้ว Matango ก็ไม่ได้คำตอบชัดเจนว่าทางเลือกไหนคือสิ่งถูกต้อง มันเพียงแค่ฉายภาพฝันร้ายให้เราดู และทิ้งรอยแผลเป็นไว้ให้เราขบคิดว่าการดิ้นรนเพื่อรักษาสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ ซึ่งเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความซับซ้อนเอาไว้นั้น แท้จริงแล้วมันเพื่ออะไรล่ะ
同じですよ。あの島で暮らした方が幸せだったんです。